อ่าพี่มาร้านนี้กี่กี่รอบแล้วอะครับ
ก็มาหลายครั้งแล้วค่ะ ก็คือ มาเป็นทริปกันน่ะค่ะ
ครับแล้วมีความประทับใจที่ร้านนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ ที่นี่ก็คือบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ อ่า ในส่วนของอาหารก็อร่อยค่ะ
อร่อย
แล้วก็ อ่า เจ้าของร้านนะคะก็ต้อนรับดีค่ะ แล้วก็ อ่า เป็นมิตรนะคะ ก็คือทุกอย่างอบอุ่นค่ะ
ที่ร้านมีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
เอ่อ ตัวที่เป็น signature ของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นแกงคั่วเนื้อปูอะครับ ก็คือเราจะใช้เนื้อปู เอ่อจากปูสดๆนะครับ แล้วก็นำมานึ่งแกะเฉพาะเนื้อนะครับ แล้วนำเนื้อเนี่ย มา ทำแกงคั่วนะครับ แกงคั่วเราก็จะมีวัตเอ่อวัตถุดิบก็จะมีตัวเนื้อปูนะครับ ตัวพริกแกง แล้วก็ตัวใบชะพลูชะอมนะครับ แล้วก็กะทินะครับ และอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ แกงส้มผักกระชับนะครับ ใส่ไข่ปลาเรียวเซียว แล้วก็กุ้งสดนะครับ ผักกระชับก็เป็นผักพื้นบ้านของอำเภอแกลงเราอะนะครับ เอ่อแหล่งเพาะปลูกก็อยู่ชุมชนข้างเคียงเราก็เป็นชุมชนบ้านทะเลน้อยครับ ก็เราก็เชื่อว่าเอ่อผักกระชับเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของลดคอเลสเตอรอลและเอ่อลดความดันโลหิตสูงนะครับ ครับ ถ้าไงรบกวนฝากบ้านสุดสาครโฮมสเตย์ด้วยนะครับ ของเราตั้งอยู่ในอำเภอแกลงนะครับตำบลปากน้ำประแส สถานที่ตั้งเราติดริมแม่น้ำประแสเลยนะครับ เราก็จะมีบริการที่พักนะครับ ร้านอาหารทะเล ร้านเราเปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับ ปิดสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็มีบริการอื่นๆ เช่น บริการพาเที่ยวเกาะดำน้ำนะครับ ล่องเรือเที่ยวแม่น้ำดูเหยี่ยวแดง เล่นแพเปียกนะครับ ถ้าไงติดต่อเราได้นะครับ ทางช่องทางทาง Facebook เราก็คือ บ้านสุดสาครโฮมสเตย์เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ครับผม ขอบคุณครับ